บาทโท สดๆเลยครับสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวสวัสดีครับน้าเล่
เออสวัสดีครับสวัสดี
ครับโอ้ยว่าจะซูมหาอันนี้อยู่ ว่าจะซูมหานกเอี้ยง
ฮะ
ฮะว่าจะซูมหานกเอี้ยง
มื้อนี้ยามมันเฮ็ดมันไปหายไปได้บ่นี่ยามมันเฮ็ดบ่มาให้กำลังใจเลยมื้อนี้
ครับ ครับวันนี้เราอยู่ที่สวนทุเรียนน้าเล่นะครับนี่มาดูดูต้นตัวอย่างน้าเล่ก่อนคุณต้นนี้ปลูกมากี่ปีแล้วน้าเล่
โอ้ สองปี
ตัวมาสองปีครับท่วมหัวแล้วเนี่ย
สองปีเศษๆมัน
ครับ
ทดลองเบิ่งมันส่งคือนะครับ
จังไง ครับ
<laughs> ก็บ่ฮู้เด้อ
อ่า
ปลูกอีเหรียญมันจะเป็นอีหลีคิดว่าอีหลีปลูกอีหลีเรียนทุกซ้ำมันได้บ่
อ่า ครับนี่น้าเล่สวนทุเรียนน้าเล่ครับวันนี้น้าเล่ก็มาปลูกหลายต้นอยู่วันนี้เราก็จะมาจัดเมนูกัน
ครับ
คิดถึงน้าเล่ก็เลย ได้ของดีมาก็เลยมาขึ้นน้าเล่
อ่า ครับ
น้าเล่บอกไม่เคยกินอีกนี่ครับ
บ่เคยกินบ่เคยกินแต่ว่าเห็นไอ้เขานั่นโยนนั่นไอ้ไอ้ตัวนี้นาเรบ่เคยกินนี่
อืมนี่ครับ ครับ
แต่ว่าจะหมู่จักเฮ็ดเมนูใดโรงเรียนว่ากินสดๆเลยติโรงเรียน
อ่า เขาบางคนเขาเอาแช่น้ำปลากินเลยนะเล่
อื
อ่าบางคนเขาเอาแช่น้ำปลากินเลยอย่างนี้นะ
ม
นี่ครับ
เอาแบบ ใส่สดกับซีฟู้ดเลยได้เนาะ
ครับครับนอกจากจะมีเอ่อ อย่างก็ แมงด้วงมะพร้าวเนี่ยเราก็จะมีนี่หอยหอยคางนะเลย
หอย
ฮะ
หอยข้างนี้
หอยนี่มันสดๆมากเลยครับมาถึงเชียงรายก็ยังเป็นๆอย่างนี้ได้นะดูไหมเนี่ยคล้ายๆหอยแครงยังสดอยู่
อ๋อ ยังอาอยู่เนาะยังนี่ยังมีชีวิตอยู่
เอออ่าอยู่อ่าอยู่ เออนี่ครับยังง่ายยังสดๆอยู่
อ๋อสดสดสด
หอยคางพี่น้อง
โอ้ยคิดพอน้องอ้อยเด้นี่มัน
หอยไงบ่
หอยไงเนี่ยนะหอยไงเนี่ย
ครับน้องอ้อยหอยใหญ่แล้วนี่อันนี้เจอหอยใหญ่กว่าเมื่อวานอีกนี่
เออนั่นน่ะ ปาโทปาโทปาโท
เดี๋ยวเราจะล้างให้สะอาดผมว่าจะทำกินมันก็เรากินหอยนางรมอ่ะมีวาซาบิมา
อืม
มีพริกจากสวนนาเล่สดๆเลยนะครับมีน้ำตาลมะพร้าว
ได้ได้ได้ อืม
อ่าเดี๋ยวอันนี้หน่อยมีไส้ไก่อีกอันนี้ก็หอยคางสองโลกึ่งสองโลครึ่ง
อืม
เป็นๆแม่ก็น่าจะมาสลองที่สวนทุเรียนนี่แหละ
อันนี้ อันนี้ย่างเนาะโรงเรียนเนาะ
ย่างย่าง
มีมีตัวเมนูแถมมาให้อีก
อันนี้ไส้ไก่ไส้ไก่บ้าน นะครับแล้วก็ก็จะมี ด้วงมะพร้าวเนี่ยเดี๋ยวให้นาเล่ตำน้ำจิ้ม ซีฟู้ดใส่มะนาวแป้นพื้นบ้านรับรองน้ำจิ้มนี่หอมอ่าดูเตาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะย่างจัดเมนูกันกินกับกระถินกินแบบเมี่ยงน้ำลายน้ำลายไหลน้ำลายแตกละ
อืม ได้ได้ได้ น้ำลายปุ๊อีกแล้ว
รอชมครับรอชมครับ
มีต้นหอมผักชีเนาะ
เออเอาเนี่ยเดี๋ยวเอาตะไคร้ด้วยนะเลยหั่นหั่นตะไคร้กินหั่นพริกสด ทำเป็นแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ราดราดบนหอยคางย่างครับนะ เอ่อมาถึงเชียงรายเขาขายกิโลร้อยหนึ่งถ้าเคยไปแถวชลบุรีแถวบางแสนนะเขาขาย เคยเห็นป้ายใหญ่ๆนะสามโลร้อยหอยคางเงี้ยครับแต่ทุกวันนี้กิโลละหนึ่งร้อยบาทมาถึงเชียงรายแต่มันสดถือมันถือว่าโอเคครับเนี่ยมันสดดีก็เดี๋ยวมาล้างในหนองนั่นเองเลยตามโรงเรียนมาดูครับนะ มาล้างในหนองนี่เลยน้ำน้ำนั่นเลยนี่ใสมากนะ
โอ้พี่น้อง
เนี่ยดู ใสแบบกินได้เลยที่นี่เป็นมหินแห่ ต้องล้างยังไงเนี่ย เราไม่ได้กินเปลือกมันออกเลยเนาะล้างพอสะอาด แล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็เอาไป เอาไปย่างเรากินข้างในมันครับ เอาละครับระหว่างที่ลุงเด่นล้างหอยนาเล่ก็อาสาไปเก็บพริกให้เรานะครับนนนะครับเก็บแบบสดๆครับพริกที่สวนเลยนะครับ นี่ มีหลายผสมผสมผสานครับมีมะละกอมีหลายอย่างครับมีแท่งน้ำอย่างดีเลยสวนนาเล่เห็นไหมนะ
โอ้
มะนาวแป้นเล็กนะเล่หอมมะนาวเนี่ย
โอ้ของนาเรียนนี่เต็ม ต้นรวมโลนทิมเนี่ย
นี่มะนาวใจทานลูกใหญ่นะครับดูคนละสีสันกันหอมเหมือนกันแหละแต่ว่าของอันนี้มันเป็นมะนาวแบบโบราณน่ะมะนาวเมืองเมืองมะนาวโบราณโบราณครับ
เอาบ้านๆเนาะ
ครับ เอานั่นเลยพี่ก็เก็บเองน้ำตาลมาแล้วครับน้ำปลามาผงนัวมา
พริก พริกอะแบบเขามันอาจจะบ่สวยงามแต่ว่ามันมีความ
ครับ
original ของมันครับ
อืมมันมันออร์แกนิกมันออร์แกนิก
เน้น origin ออร์แกนิกออร์แกนิก
ครับ
เออแบบเฮ็ดแบบธรรมชาติ
ครับ
อืม
ตำน้ำพริกพอโคเคกโคเคกนี่แหละเดี๋ยวย่างหอยพี่น้อง
เฮา
กินดูพระอาทิตย์ตกดินที่สวนสวนนาเล่ครับวันนี้
จวด
อ้าวมา ได้มรดกมานะเลยวันนี้
โอ้ยแอนแอนแอนวันนี้เอาเปิดเปิดมีดโอ้เหลี่ยมมาก
<laughs>
<laughs> มันเขาเด็ดเป็นเป็นตะข้องเป็นตะเฉือนอันนี้ดี
เออ เออมีดมีดลาบตัวนี้เนี่ยมีดลาบประจำตระกูล
อ๋อ
ของตาตาโรงเรียนเราให้แม่มาอีกทีหนึ่งแม่ให้มาต่อไปอีกทีหนึ่ง
อ่าตัวมีดมรดก
มีดมรดกครับมีมรดกมีอันเดียวเลย <laughs> เออ
ต้องสืบทอด ต้องสืบทอดตัวนี้ อ่ะ
นี่ มีดาบตระกูลหยางครับ มีมีซอยจิ้นมีดลาบจิ้น
โอ้ยถ้าล่มนั่นแม่ลุงเด่น
อ้าว
ล่มแล้วผู้หนึ่งจับขาแล้วผู้หนึ่งลอกหนังไงผู้ที่เชียดเชียดเชียดดีให้เนาะ
เอาแล้ว
โอ้ย
เอาไป
หายเร็วๆเด้อลำปีเอ้ยลำปี
เอาไปซอยจุแล้วมีดนี่นะครับมีดซอยจุ
อืม พวกน่ะ
มีดประจำตระกูล
พวกน่ะดูดเมื่อจุดๆเลยนี่นี่พวกนี้โกนหนวดได้อยู่นั่นนี่ อ่ะ
อันนี้ตะไคร้เนี่ยซอยบางๆเดี๋ยวจะเอากินกับเมี่ยงครับคล้ายๆกับกินเมี่ยงแหละกินหอย
เอาเปิดมีดประจำตะโกนแล้วอ่ะเดี๋ยวมากัน
เอาเลย เอามาลองดู
มาเลี้ยงกันเนาะซีพวกเนาะโรงเรียนเนาะ
ครับโอ้
พวกน่ะ
โหไม่ต้องได้กดเลยครับ
อ่ะ
โอ้มีดคัก อืมสุดยอดเลย
โขกกระเทียมกับบักพริก
มีดมีดสั้น สุดยอด
โอ้บักพริกกับ
นะ
สี่หาสายพันธุ์อยู่น้ำกันโรงเรียน
เอาเนี่ยแห้ง
จักกินดาจักเมี่ยงอุบลจักว่าอีหยังเนี่ยเอา
ครับ
เพี่ยครับ
อ่ะใส่เลย
ใส่เข้าไป
โอ้มีดไหม ดูจุดๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าโรคหายเนี่ยเอามาลองมีดจักตัวในโรงเรียนเด้อ
ครับแม่น
อืม
เอาหมูตัวเอางัวตัวหมดละ
เออเอามาลองมีดจัก สองสามตัวนะ
ครับ
อืมเพื่อนนะ
เดี๋ยวตะไคร้เนี่ยซอยละห่อกับนี่นะย่างหอย
โอ้ ครับครับครับ
อากาศก็ดีครับ
พริกโขกพริกกับกระเทียม เอาแบบบ่ละเอียดมันได้ก็ได้น้องเล่นเนาะ
ครับหยาบๆเลยนั่นเลย มะนาว มะนาวโบราณมะนาวเมืองโบราณเนี่ยครับ เมืองโบราณ หอม เม็ดเยอะแต่ว่ารสชาติดี
ผงนัวเข้าไป
โอ้
บ่บอกยี่ห้อ
กลิ่นกลิ่นมาเลยนะเลยไอ้กลิ่นมะนาวเนี่ย กินปรี๊ดเลยครับกินแบบ
อืมคือว่าเนี่ยมันขิง
ครับมันเป็นมะนาวขิงนะ
อืมมันไอ้บักบักบักไอ้เขาว่า
มันเป็นกลิ่น มะนาวแป้นโบราณ
อืม
มันเป็นเนี่ยเขาเรียกมะนาวแป้นโบราณครับ ดูพี่น้องเด้อหอยครับหอยคางหอยคาง
อ่า อ่ะมันได้
ตัวใหญ่ๆเป็นๆเลยนะนะยังอ้าๆอยู่เลยครับ คนขายบอกโอ้ยพี่ผมกินกับอุ้ยหนีบมือ เป็นๆเลย คนขายบอกโอ้ยผมไปกินกับเพื่อนมาเมื่อวานนี่ หม้อขนาดไอ้นี่กินตอนแรงๆเหรอเขาว่า
คนขายคนขายนะ
พ่อค้า คนขาย นี่สดมากยังเละประมาณเลยเขาบอกพี่เอาไปย่างเลยอร่อยมากกันนี่
กระทบหมอนี่
ก็เออคิดถึงก็ รู้ว่ารู้ว่าวันนี้นาเล่ปลูกทุเรียนอยู่ที่สวนก็เลย อ่าลองเอามากินที่สวนนาเล่ดูวันนี้บรรยากาศดีบรรยากาศก็ดี ครับโอ้ใหญ่อ่ะ อ๋อดูเนี่ยดูมันแลบลิ้นมาเลยครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สดๆเลย ถ้าเอาลวกจะเหนียวนะครับหอยพวกนี้ต้องย่างย่างเรากินกับคล้ายๆเมี่ยงโอ้หันมาดูน้ำจิ้มนาเล่หน่อย อืม
จวดมา
มะนาวแป้นครับมะนาวแป้น อืออืมมะนาวแป้นครับ
ส่งเรียนเปรี้ยวน้องเรียนนะ
ครับ เผ็ดเปรี้ยวหวานน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยตำเองใส่น้ำตาลมะพร้าวจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับเนี่ย นี่กระถินก็หน้านี้หน้าฝนครับกระถินสวยสวย อ่ะกระถินริมรั้วครับ
ไป นั่นมาเนี่ยเอาบ่ต้องออม
โอ้ยอันนี้วาซาบิครับ <coughs> ใครแบบอยากจี๊ดจ๊าดวาซาบิพิกกี้นาเล่ร้องไห้มาแล้ว
อืม ว่าก็เต็มใจอยู่โรงเรียน
เอ๊ะ เต็มใจร้องไห้วะ
เต็มใจมันข้อของแซ่บเนาะอันใดมันก็อืม
เฮ้ยตักน้ำจิ้มนาเล่มาโชว์หน่อย อืมพี่น้องกล้องมาดูนี่หน่อยนี่นะนี่มาดูครับ
ขาดไอ้ขาดไอ้ไอ้
อันนี้ใส่วาซาบิครับนี่ผสมกับวาซาบิไปครับ
เออ มี
จวด
มีรากผักชีหน่อยนี่โอ้ยสุดยอดโรงเรียน
อืม เอานาเล่เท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 นี่เลยของนาเล่ นี่ครับ
เอาแบบนี้เลย
ครับ จุดจวด
เอาแบบแข็งๆจังหน่อย เดี๋ยวเติมให้เติมให้ป้าด
อันนี้แบบเจ็บแสบแบบเจ็บปวดต้องเอาตัวนี้ครับนี่ตัวนี้อืมโอ้อันนี้ใครชอบกิน เขาเรียกว่าอะไร อ่า <coughs> แซ่บแบบแบบร้องไห้ก็มีมีให้นั่นให้อันนี้อันนี้ขอใส่นี่ กินวันนี้นะโอ้นี่ครับ คั่วใหม่ๆดู นี่ห่อกินคือเมี่ยงนี่ น้ำลายแตกเลยนะเล่
มีหลาย
เอาสักตัวไหมนะเล่อย่างเงี้ย
ฮะ
นะเล่ได้ไหม
ต้องโรงเรียนก่อนพิสูจน์ว่านักเรียนว่าเคยกินโรงเรียนมากินมาแล้วเคยกินมาแล้วไง
ฮะ เนี่ย
ฮะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอุ้ยฟ้าแลบหรือเปล่า ตัวน้อยๆนะ ต้องพูดจีนหน่อยคนจีนเขานิยมกินนะเลย
ฮะ
เชี่ยเชี่ย
ไหนนะนาเล่
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมันจะกัดปากผมเปล่า
นาเล่
ผมหิวข้าวผมไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะเลยผมน่าจะกินได้อยู่ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับไม่ไม่เคยเคยเห็นเขากินหรือผมกินเองผมจำไม่ได้ใจเอาแล้วนะครับ นี่ครับ อืมกับอืมมันด้วย มัน
อีหลีเนี่ย
มันกัดปาก
ก็ว่าให้ผู้ใดตัวได้อยู่แล้วนะเลนี่
อืม หวานนะเลย
แต่ว่า
มันเป็นมันเป็นด้วงมะพร้าวเลี้ยง
อุดมด้วย
อืม อืม
เดี๋ยวหาตัวขาวๆอวบๆกันนะ
เป็นอย่างนี้นะเลยหวาน
ฮะ หาตัวขาวๆอวบเนี่ยละเนาะก็จะกินขาวๆอวบๆอยู่นั่นเลก็ได้
หวานดีอ่ะ เอาปิ้งกับเป็ดตาแซ่บอยู่ เนี่ยว่ามันกัดปากแล้วกันนะ ต้องเด็ดปากมันออกก่อนหรือเปล่าไม่รู้ มันกัดผมนี่เมื่อกี้ อืมกล้องดูใกล้ๆหน่อย อืมอ่ะช้าๆแล้วเลยช้าๆกันเลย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 จุ๊บ อย่าให้มันกัดปากแล้วกัน แซ่บ <laughs> แซ่บก็คือว่า ได้นะไม่น่าเกลียดได้ได้ได้อร่อยอร่อย
บ่ต้องไก่ไฟเลยก็ได้โรงเรียน
เออไม่ได้แล้วนั่นเลยไม่ต้องใช้ไฟพี่น้อง เออ
ได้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 
หวานเนาะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว หอยรู้แล้วพี่น้องเด้อน้ำจิ้มสดๆอ่ะอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
กันแนวกินเนาะเขาเจ้าพากินจังซี่เนาะโรงเรียน
ครับเขากินกันอยู่
เขากินจังซี่เฮาก็เฮ็ดจังซี่แหละ
มันมันนี่นะเลย
มันก็ตามแตกปุ๊ในปากนี่มัน
อ่า
แซ่บ
อืม
กระทบลิ้นขึ้นมาเลยโรงเรียน
ครับ อุ้ย โอ้ยใส่ช้อนเลยนะเลย อืมสดพริกไปเลยเผ็ดเผ็ดแซ่บๆครับ <laughs> Amazing Amazing ก่อนนะเลย นั่นเลยเราเอาตะไคร้อะไรใส่ไปด้วยดิ
อืม
แทรกมาเดิมอีกนะเราใส่ดูอ่าเอาละครับอ่ะเอาเอาตัวตัวเอาตัวนึงอ่ะ
อืม ท่านครบสูตรนะ
เอาตัวไหน นี่อืม เอาพริกเผาใส่ด้วยไหมเอานี่ใส่ด้วยนะเลยเอาเอานี่ใส่อีก
อืมใส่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 เออใส่ใส่
นี่นะเอออ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ ใส่ตะไคร้เข้าไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวกินเอาใส่น้ำพริกเผาไหม ยังไม่ต้องนะอ่ะกินกัน กินโหดครับวันนี้เราแต่อร่อย
แตกปุ๊มันหยาบเลย
<laughs> เอ้ยจังไดพี่น้องจังไดครับเออ เดี๋ยวไปดูหอยโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวขอกินตามนั้นอีกสักตัวก่อนใจบดีครับเป็นตาแซบอยู่พี่น้องคลางแล้วครับคนอยากกินมาหอยคลางก็ตามมาเลยครับเนี่ยสุกหมดแล้วครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยสุกหมดแล้วอู้สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วสุกหมดแล้วนะเลยเนี่ย
โอ้มาดูหอย นี่ก็สุกแล้วทีนี้ คือเย็นเย็นอยู่มันดีสุก
เนี่ย นี่ตัวนี้สุกแล้ว
เย็นอยู่
เมื่อกี้เป็นๆยังกินเลยยกมาเลยผมหิวแล้ว ไม่ได้กินข้าวเที่ยงมาครับ
อืม แน่แน่แน่นะว้าว้า
แน่นแน่น
ว้าแน่เด็ด
ห่อนนี่เลย
อ่า เปิบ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 
โอ้ นี่เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูน่ากินนะครับเอามา
เมนู
เดี๋ยวจะโชว์ให้นะเลยกินสักลูกนึงนะ
อืมน่าเรียกปฏิบัติตาม
เอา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 แบบไม่เอาสุก
อ่า
ไม่เอาสุกมากนี้ครับดู
อืม กินหอยเนาะ ต้องกิน
อืม อุ้ยฮ้อนพี่น้องเดี๋ยวนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเห็ดน้ำ
อ่า นี่ ตักให้มันดูจาก ให้มันดูจากหอยไอหอยมันก่อน นี่นั่นเลย
ส่วนนั่นเลย
นี่ดูจากหอยแล้วนะครับนี่ก่อนเดี๋ยวเนี่ยหลุดละ เอาน้ำจิ้ม
อ่าตัวเจอ
น้ำจิ้มนั่นเลยราดเข้าไป
โอ้ใหญ่อีหลี น้องเอ้ยเอ้ย
เอา นี่อันนี้ราดเข้าไป
พอแล้วหอยใหญ่
ตะไคร้ โปะๆหน่อย เดี๋ยว มันต้องใส่พริกเผาด้วยแต่ว่าแต่ว่าไม่ทันละขอขอก่อน อย่างนี้เลยนั่นเลย นี่ครับกล้องกล้องให้มันโฟกัสไม่ได้ไม่ต้องถ่ายหน้าผมถ้าถ่ายหน้าผมมันจะไม่โฟกัสนี่นี่โอเคไหมโฟกัสหรือยัง
อ่า
เอาหน้านี้ก่อนอะโฟกัสหรือยัง โฟกัสหรือยัง เออนี่นะครับน่ากินแล้ว เวลาจะกินก็ ดูเลยนะ
เตรียม อืม
อืม
จังสันดอกเด้
อืม
อ่าทำการเด้อวันนี้ ขอลอกเลียนแบบ
อืมอร่อย อืมกรอบเด้งดีนะเนี่ย
มันสดเนาะโรงเรียน
อืม
สดมากๆเลย
ใส่พริกเผาเข้าไป จบข่าว
นี่เตี้ย
นี่ครัวบ้านทุ่ง ใส่นิดหน่อย น้ำพริกเผาครับ
เจอ
อืมเลยราดน้ำจิ้มหรือยัง
ลาดแล้ว
อืมเอานั่นเลย
ว้าตัว
กินยังไงก็ได้
โอ้แต่วันนี้เต็มสูตรแล้วน้องเล่นนี่
โอ้ลองชิมดูผมว่าอร่อยกว่ากินหอยแครงอยู่นะได้อยู่นะ หอยแครง มันไม่เต็มเต็มคำอย่างนี้ แล้วไม่เหนียวนะย่างอย่างนี้อร่อยมากผมว่า เนาะ อืม แซ่บครับนี่ครับ ต้องชัดๆหน่อย
ครับ ฮ
น้ำพริกเผา
เตรียมเลยนะ เนี่ยโทษทีเด้อเด้อโทษทีเด้อโทษทีเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> คนไทย ยังหิวดาวพริกเผ็ดมากพริกสวนนั้นเลย เออ อืม
คัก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 โรงเรียน
อืม
มันแซ่บพอแล้วละ
ฮะ เหมือนไปนั่งกินในทะเลเลยไหมนั่นเลย ไหนนั่นเลยที่เลยบ่
อ่ะ เทลงวันนี้เดี๋ยวเขามีรายการตัวนึงมาสอดแทรกน้ำนี่
นั่นเลยจะย่างไส้อยู่ครับพี่น้อง
นี่ตัวเสริม มามันจังบ่เสียเที่ยว
โอ้ ปิ้งไส้ไก่บ้าน เหงื่อแตก
ท่านนี่ใส่หยังไปโรงเรียนเนี่ยหืม
ใส่ไปเกลือ
ใส่เกลือเหรอโอเคผ่าน
เผ็ดมาก น้ำ โอ้ดู โอ้ น้ำทะลัก หอยคางนี่มันอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยครับนี่ อยากไปเก็บสักครั้งหนึ่งในชีวิต โอ้ ร้องไห้เลยนะเลย
เมืองใดก็เมืองหอยใหญ่เมืองสุราษฎร์เตโรงเรียน
ไม่น่าจะโยมน่าจะขายในบางแสนก็มีนะเนี่ย อันนี้วาซาบิครับ นี่สูตรวาซาบิพี่น้องเด้อวาซาบิหลายครับเพชร พริกน้าเล่นี่ ปากบึนเลย
หาสายพันธุ์นะโรงเรียนน่ะ
ก็ว่า
รวมมิตรเลยห้าสายพันธุ์อยู่ด้วยกันน่ะ
ครับ โอ้โห เผ็ดอย่างนี้มันหยุดไม่ได้ หยุดบ่ได้
ต้องซ้ำต้องน้ำยอกน้ำบงไปเลย
มานะครับอันนี้เดี๋ยวพักเบรกก่อน ร้อนเผ็ดแซ่บอันนี้เดี๋ยวเอาปิ้ง คนเหนือนะครับเอาไปปิ้งมันสุกปิ้งสุกก็จีหอมแดงหอมขาว กระเทียม ตำน้ำพริกกินกับหน่อไม้ต้มหน่อต้ม หม้อ
ใช่ป่นกี่ป่นกี่โป้มเนาะ
นะนะครับเนี่ยเดี๋ยวย่างเลยเนี่ย
แต่อาจจะมันนี่ได้มันมันแต่ว่ามันกี่แขน
ไส้ไก่กับเลือบแห้งแล้วเลยเนี่ยไส้ไก่ก็กินได้นะครับพี่น้อง เอาปิดหน่อย ปิดบังหน่อย นี่ไส้ไก่ก็ ไส้ไก่ก็จะสุกแล้วพี่น้อง ไส้ไก่ปิ้งอุ้ย ปิ้งแห้งๆเนาะทาเกลือนะผมชอบกินไส้ไก่บ้านเนี่ย เมนูโปรดโรงเรียนเลยครับเนี่ย อืมครับครับ เดี๋ยวเอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเรา ย่างแป๊บเดียวสุกแล้วนะ ครับครับก็ อ๋อพักเบรกกันแป๊บนึงครับเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บพี่น้องผ้าที่กำลังจะตกดินที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งครับนี่สวนน้าเล่วิวสวยนะครับนี่เห็นไหมโอ้ โหอันนี้ก็จะได้แล้วคนที่เขาไม่กินดิบก็มีแบบสุกได้นะครับนี่ มันๆครับแหล่งที่มาของโปรตีนนะ หอยกำลังนี่ย่างชุดใหม่เดี๋ยวให้ยายทันมาชิมยายกินของแซ่บๆนี่เรา ให้ให้ยายเรามาชิมดูถูกใจไหมเนี่ย นะครับจุดเตากันย่างกันไปครับมาแล้วครับ
จ้าเธอ ฉัน เป็นพ่อเลี้ยง
พอเลี้ยงทุเรียนแล้วนะยาย
ว่านี่แม่น่าเล่แม่
ฮะ
เยอะ
ตายแล้วอยู่ยากหาแนวยากให้เจ้าของ
ยอดสุดยอด
อยู่ยาหาเรื่องให้เจ้าของ
อ่ะ เดินยายมากินหอยนะยายหอยแซ่บแซ่บ
ว้าเธอแซ่บสิถ้าได้ยินข่าวก็ฟ้าวมาเลยแหม
อืม ก็บอกฟ้าวยายฟ้าวมาเด้อมันแซ่บไหม เออ
ทะเลเด้
จ้า
สวัสดีครับยายทาน
นี่ทะเล
จ้า
โอ้นี่ก็ซี
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ฟู้ดนี่
ครับ
<laughs>
มา
ซีฟู้ดนะครับเลย
มื้อนี้ยายท่านได้ยินข่าวว่าหอย
ฮะ
แข้งปลาโตหอยแข้งไงตะนี่
หอยข้างไง
หอยคางหอยคางเอายายยายเชิญนั่งนะครับ
เอ้ยเธอ จ้าจ้า
หอยน้องอ้อยอาย
เอานั่นเลยให้ให้
ป้าตัวแม่ง
บ่เลย
ยายทาน
อีหยังล่ะนั่น
ฮะ อืม
ด้วงมะพร้าว
อืม
เอาสดๆจังซี่เลยบ่
แซ่บแซ่บยาย
ไว้
ไป
<laughs>
<laughs> แซ่บแซ่บไหม
ครับก็
อ่าเธอสิเป็นแต่แซ่บอีหลีล่ะพุ่นสุดยอด
ลองแกะแกะให้ยายสักตัวหนึ่งนะฮะนั่นดิเอาตัวตัวที่มันสดสด
ว่าตัวหอยข้าง หอยแข้ง
อืม
เลือกสรรว่า
อืม พี่สาวกับน้องสาวจะได้กินด้วยกันลองชิมดูสิ
เอาแบบเอียบๆเลย
พี่สาวกับน้องสาว <laughs> พี่สาวกับน้องชาย เอาเอฟเอฟมันละ นั่นแหละโอ้ย มีดประจำตระกูลนี่แหละ
โอ้ย ว่ามัน นาลีมาอยู่นี่แหม บ่ได้
ออกไหมไม่ออกอ่ะ
โโต๊ะได้ตัวได้
ยาย อืม อันอื่นก็มีอยู่นี่นี่แถวนี้เยอะแยะไปแล้วเนี่ยยังที่ย่างอยู่ก็ยังมีเนี่ยเราเอาตัวโตเลยนะให้ยายทันเนี่ย
อ่า
ตัวนี้ไงเป้งๆนี่
เออ แฟนคลับลุงเด่นเด้อมาเด้อนี่เคยฟ้อบ่นี่พุ่นน่ะดัวเดียดัวเดียอยู่นี่
ฮะ อืม ยายเอาแค่ตัวมายาย
โอ้ ยบ่
ฮะ
<laughs> คันสุกสิแซ่บอยู่เด้
เอาเนี่ยอะไรอ่ะเอาเนี่ยอะไรอ่ะ
โอ้ยคันรุ่นนี้บ่
โอ้โห ร้อนๆสดๆเลยฮะ
ห่อนๆเวลากินก็นี่เลยยายกินเวลาเขากินมันใส่เครื่องเคียง บางลองกินบางมันมันแซ่บดี
อื มเอารุ่นนั้น <laughs> เอาอันนั้นซะ
ฮะ เอาตัวเป็นๆแล้วนะ
เอาตัวเป็นเป็นนั่นซะตัวจังซี่นี่เออ
อ๋อ ยายจะกินย่างเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นให้ยายกินหอยก่อนก็ได้
เดี๋ยวกินไอ้กินพระเอกก่อนเนี่ย ก็นั่นมันตัวประกอบ
เอามันคือบอกอีกนั่นเลยอ้าวมีดจังไหนนะมันกินแท้งแล้วมันเป็นบ่
ว่า
อ้าคือ ลาบปากมันยังไม่มอเนาะบาดนี้ยายท่านนี่
อ่า
อืม สดๆครับลองจังสิพี่น้องเห็นบ่
มันสดมันก็เลยฟิตกำลังแน่นอยู่
อ้าคือ
อืม
บ่ได้กินจักเที่ยเด้ล่ะ
หอยคางใหญ่
หอยข้าง
คุณยาย อืมอ่า
มามา
ส่วน
ยายก็ทันรอไม่ไหวแล้ว <laughs> ยายมามามาเราจะจัดละ
ส่วนนี่ให้มันไอ้ลดร้อนกันจังเอาซีฟู้ดใส่ฮะ
อืม อ่า
อ่อนซ่อนหัวมันแหม
ให้มันไอ้ร้อนเอากัน
อืมสดๆให้ใหญ่อีกนี่เอามาต้องกินแบบนี้มันจะได้หวานๆให้มันหลุดออกจากกระดองก่อน ฉ่ำๆเลยครับนี่นะ มันฉ่ำๆเลยครับนี่ แล้วไม่เขี่ยเขี่ยให้มันอยู่ในกระดองนั่นแหละ
เดี๋ยวกันเด้อ
เออ
มันจังบ่หยาบ
เดี๋ยวกันเด้อ
เออ
อืม
มาแล้วครับตัวแรกเฮ้ยยายโอ้โหยายนี่เนี่ยเด้งๆเลยยายเนาะ
อันนี้เนาะ เด้งๆเออใหญ่ๆเลย
ขาวๆอวบๆเลยแหละครับอ่ะยายใส่เลย
เอาแบบ
อ
คำโอโอเลืยเนาะ
มครับ อืม ตัวแรกอ่ายายใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไป
ระวังหกสายพันธุ์เด้อเนี่ยบ่พริก
อ่า
ปากเบือนเด้อ
ยายต้องใส่นี่ด้วยนะต้องใส่นี่ด้วยใส่ตะไคร้อ่อนใส่มะนาวหน่อยแล้วก็ให้นาเรศตักนี่ให้หน่อย
นี่หยังโอ้
ตักตักกระ
น้ำพริก
อ๋อ
นี่พริกเผา
เผา
มันจะ
กิน กินกินให้มันเต็มรูปแบบ
ยังเคียงหลายตัวนี่
ครับมันจะได้ครบรูปแบบ
ให้มัน กินให้มันเต็มรูปแบบมันจังบ่เสียเที่ยว
อืมนี่
อ่า
คุณพี่น้อง
เป็นนะ น้องชายนี่ก็จะบริการดีคัก
ใส่ใส่อยากให้ยายได้กินอยากให้แซ่บ
จ้าเนี่ย
อืมจะไปออมแนวแซ่บอ่ะ ถ้าบ่ผิดกระบุญ
เคี่ยวก่อน
อืม
เคี่ยวก่อนกึบกึบเวลาเคี่ยวโดนหอยนี่มันมันกรอบหวานเด้งดีไหม
ผักกระเฉดเข้าไป
อืม
อืม
ตามด้วยผักกระเฉดหน่อย
กรอบดีเนาะ
ผักกระถินยอดกระถินหน่อย กินสักห้าตัวแซ่บเลยแหละ เคี้ยวอย่าเพิ่งลืมนะยายเคี้ยวเคี้ยวก่อน
คันบ่แซ่บนี่ก็สวัสดีเลย
อ่าต้องให้ยายเคี้ยวก่อนมันจะอร่อยมันจะแบบ มันกรอบเด้งหวานดีนะ ว้าลมก็ดีพี่น้องเบิ้ง
อืม
นี่
ข้าวจุก็กำลังมา
อ่าลมก็ยังเย็นสบาย
อืมหน้าฝนหน้าฝนมาเลย
อืม
จัดไป
ยังไงยาย
แต่ว่าหน้าเราเนี่ยน้ำท่วมอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยแซ่บแซ่บ
น่าเรียกว่าใครกินวันนี้ไม่อร่อยนี่
ว่าต้องไปหากินไหนแล้วมันบ่มีอะไรแซ่บปานนี้อีกแล้ว
แซ่บจ้ะมันเข้ากันกับผักกระเฉดเนาะ
<laughs> อ่า
ผักกระเฉดกับโอโอ เนาะ
เอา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 นี่ไหนๆกันไหนๆยังเหลือเยอะนะยายไม่ต้องห่วงเหลือเหลือเยอะเหลือเยอะวันนี้เอาตรงนี้กันโอ้ เหลืองเหลืองเลยพี่น้องเบิ้ง เอานี่ยาย
อ่าตัวยายท่านกำลังเคยกินครั้งแรกเด้อนี่
ฮะ
ด้วงอันนี้
นี่ก็คือกินคักแรงคือกันนี่เนี่ย
ครั้งแรกนาเล่ยัง
หมดไปหาหกโตแล้ว
นาเล่ยังไม่ได้กินสุก <laughs> ครั้งแรกของนาเล่เนี่ย
อ๋อนี่เป็นเป็นตำแก้วสิบ่ซ้ำแก้วต่อเนี่ย
อืม ว่า ตำน้ำพริกอ่ะ
น้ำพริกต่อเนี่ยต้องเด่น
ครับกินกับหน่อต้มนั่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พี่สวดเขาเต็มเต็มแบบบ่ต้องใส่หยังกันนะ รสชาติเขาแท้ๆ
ไหนเนาะจังไหนเนาะ เออนี่ยายก็เอาเมี่ยงคือเก่าคือกันเนอะ ยายก็ทำเหมือนเราเหมือนกัน ยายก็จะใช้
สิแซ่บเด้อ มันมันมันเนาะเดี๋ยวเบิ่ง
มันก็ คล้ายตัวต่อตัวแตนของโรงเรียน
ครับ
เพียงแต่ว่ามันในหนังมันอาจจะหยาบกว่าตัวต่อตัวแตนจังหน่อย
อ่าครับครับ
มันก็รสชาติเดียวกันเลย
ครับ
มันแห้งตัวใหญ่กว่าตัวต่อตัวแตนตัวนี้
เออ
ตัวเพิง
กวบ
อืม
เอาไปตำ
หวานจ่วยๆขอขอกินนะ
เอาปนคือจังจิโป้มนี่ไหมที่
อืม หอม
ที่มันหอม
ว่าว่าขอขอกินซื่อๆเนี่ยลอง
ต้องกินรสชาติ
หอมอยู่
กินแบบ
อืม
กินรสชาติแบบให้มันไอ้
กินแบบกินเล่นนะ
กินแบบให้ให้มันหัวว่าไอ้อรรถรส
มันมัน
ของมันเนี่ย
โอ้
มันมัน
เหมือนตัวตัวต่อเลย พวกต่อพวกยัง
อร่อยมุมันมาก โอ้แซ่บ
แย่งกันกิน
คือ คือว่าตัวนึงเนี่ยนั่นเลยตัวนึงกินกับข้าวกันตรงนี้เลย
ห่วย
นะ
ขันว่านี่ขันว่านี่
ข้าวข้าวเหนียวใหญ่
ขันว่านี่แบ่ง พาสองหมดเลยโรงเรียนหนึ่งกันออมแน่นั่น
อืม เอาย่างหอม
หอม
เอาย่างอร่อย
เรียกว่าอะไรตำตำน้ำพริกคือว่าน่ะตำน้ำพริก
มันคือตัวนั่นไหมลุงเด่น
ครับ
ตัวเบ้าไหม
อืมครับ
มันเป็นแบบตัวเบ้าอ่ะตัวเบ้า
บ่รสชาติมันอาจจะเนี่ยตัวเบ้ามันจะมีกลิ่นของอันนั้นจังนะถ้าตัวเบ้าตัวออกสีแก่นี่มัน
อร่อยเดี๋ยวจีอีก เอาจีอีกจีอีกผมผมแซ่บผมว่ากินอย่างนี้อร่อยมากเลย
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
อืม
แต่ว่ากี้นี่
ข้าวเหนียว
กี้นี่แซ่บกว่าแต่ว่าแต่แต่ว่านี่
โอ้ยยายยายท่านมักสูตรนี้แล้วมักตัวนี้อร่อยหอม
เอาเอาอะไรเอาเลย เอาเลยเดี๋ยวเสียบไหม
มามามา
อืม
เดี๋ยวเสียบไหมแซ่บๆอืมจิ้มน้ำจิ้มเนี่ยอร่อย
กินนี่ก็ดี
บรรยากาศก็ดีอากาศก็ดีดีครับ
มันคือตัวเบ้า
สดชื่น
คือกินตัวเบ้า
หนอน ด้วงมะพร้าวเขาเพาะเลี้ยงนะแต่ว่ามันนี่แหล่งที่มาของโปรตีน
เขากีสี แหมๆน้อย
อืม
ครับ
เราเขาห้องเด็ดหัวออกย่ำตำ
ครับ
ตำใส่ปนเป็นปนหน่อย
ไม่ตำแก้วเนาะ
เนี่ยจะตำเจียวเนี่ยแล้วก็ไอ
เป็นปน ปนคล้ายๆ
หาหนอหนอคาเนาะหน่อไม้เนาะ
คือจังกีโปมเพื่อกันตำคือกันแล้วใส่
ผักลวกเนี่ยครับ
อืมตำแก้ว
ตำเจ้า
ก็กินกับไข่จิโปมอยู่เด้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยเสียบเพราะว่าเดี๋ยวมันอยากจะเสียบให้กล้องเห็น
หอมก็เนี่ยไอ้จี้ป้วมแต่เฮา
โอเคเดี๋ยวนั่งกินกันไปยาวๆครับ
คั่วบ่ดีมันสิมี
สุดยอด พี่น้องมาดูครับเนี่ยสวนนาเลเนี่ยปลูกทุเรียนเต็มแล้วนะเห็นไหม นี่ครับนาเลก็เพิ่งลงวันนี้ครับทุเรียน ไปเลยแต่ว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีครับเห็นไหมครับนกเอี้ยง นกเอี้ยงมาเต็มเลยครับ อันปลาเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาเลี้ยงไง โอ้นกเอี้ยงมาเต็มสวนนาเลนะครับนู่นที่กำลังจะมาใหม่ก็มีครับเห็นไหมโอ้ โอ้ยยังไม่ทันได้ปลูกทุเรียนยังไม่ได้ออกลูกนกเอี้ยงมาเต็มแล้วเนี่ยยาย โอ้เป็นนิมิตหมายที่ดีครับ
อีกสามเดือนนกแสกมากก่อน
เป็นตาแซ่บติดใจเยอะยายเนาะสูตรนี้เนาะ
จ้าติดใจจ้านี่
อืมติดใจ
หน่วยที่สองที่สามไปแล้ว
ครับ
จ้ะแซ่บ
หมดไปหกหน่วยแล้วโรงเรียน
อืมแต่ว่ากินไม่ต้องกินเยอะนะกินแค่คนสี่ห้าหน่วยก็
หกหน่วย มันก็โอเคแซ่บ
ก็โอเคครับเนี่ยแล้วก็กินคนห้าหกเจ็ดหน่วยเนี่ยมันก็จะอร่อยแบบพอดีพอดี
เต็มปากเต็มคำอีกแบบ
พายุก็มาแล้วพี่น้องฝนก็จะมานะครับก็ ใครไปเจอเราไปทำดูแล้วสูตรนี้นะเนาะนั่นเลยเนาะ
ที่เนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับ
ต้องให้เครื่องครบเนาะน้ำพริกเผา
ครับมีน้ำพริกเผามี
จ้ะไม่หยอดผักเกษตร
มีอันนี้เจียวมีหอมหอมใหญ่เจียวอะไรเงี้ยมันโอเค
อืม ที่เนี่ยหอยคือต้องสด
หอยสดๆเป็นๆ
สดสดเป็นเป็น
นะครับ สุดยอดนะครับ
คัก แซ่บ
เดี๋ยวรอ ทุเรียนนะเลยมีลูกอีกทีนึงเราจะมารีวิวอีกรอบนะครับ <laughs> แต่ว่าเนี่ยช่วงนี้นะเลยยังอยู่สวนโรงเรียนก็มีโอกาสโรงเรียนก็จะมารีวิวกับนักเรียนเนี่ยมาอยู่แต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเนาะ
ยัง ช่วงนี้กำลังเริ่มต้นครับกำลังเริ่มต้นกำลังเขาอนุบาลอยู่ตอนนี้
ครับ อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามสถานการณ์ว่าใหญ่ขนาดไหนแล้วทุเรียนนั่นเลยเป็นยังไงเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ย
ว่ามันจะ จะซ้ำสั้นบ่หรือจะตกสั้นบ่หยังกับท่านยังโหอยู่ครับ
ครับ อ่าครับ
อันนี้กำลังเริ่มอนุบาล
ครับ ก็กินกับภรรยาเดี๋ยวผมก็จะปิ้งวันนี้ต่ออันนี้ปิ้งก็อร่อยมากนะครับใครมีโอกาสผมว่าหอยคางทำกินอย่างเงี้ย
อืม
แซ่บจ้ะแซ่บแท้
เคยซื้อมากินแล้วยายเอามาลวกมันมันเหนียวจริงแต่ว่ากินอย่างเงี้ยมันไม่เหนียวมันหอมครับ
มันหอมมันปิ้งเนาะ
เมื่อครับมันคล้ายๆกับ ก็สู้หอยแครงได้นะผมว่าวันนี้รสชาติดีครับ ก็
มันสด
กินกันต่อไปยาวๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น
พากินพาเที่ยว
พากินพาเที่ยวนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะเล่นขอตัวไปก่อนนะครับกินกันยาวๆก็นั่งชมบรรยากาศสวนน้าเล่ โอ้โอโซนเต็มๆสุดยอดบรรยากาศครับ
จ้ะมื้อนี้อากาศดีอยู่แบบบ่มีหลังคา
นกเอี้ยงก็อยู่เป็นฝูงเลย นกเอี้ยงก็อยู่เป็นฝูงรอ
อยู่แบบบ่มีหลังคาอยู่แบบอากาศ
ครับ ครับ
โอ้สุดยอดมื้อนี้
นกเอี้ยงจะเพิ่มเปลี่ยนเสียงเด้อ อย่าเปลี่ยนเสียงใหม่เด้อนกเอี้ยง
ครับ
แซ่บแซ่บ
จ้ะ
แซ่บแซ่บ
จ้ะกินกันไปยาวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนี่เราสามคนขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าลุงเด่นครับน้าเล่ครับยายทันขอตัวไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ ครับ
จ้า
ครับ
ผม
สวัสดีจ้
สวัสดีครับ
แสบนัวแสบนัว
ามาเด้อมาแซ่บนำกันเด้อ